สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่หยุดที่จะพัฒนาอะคาเดมี่ของตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลังจากที่ล่าสุดพวกเขาแต่งตั้งจัสตินคอเคน ขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาและผู้ฝึกสอนคนใหม่ของอะคาเดมี่ ยูไนเต็ดล้าหลังไปมากในแง่ของการพัฒนาเยาวชน หลังการจากไปของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อย่างไรก็ดีนะตั้งแต่ที่โอเลกุนนาร์โซชาเข้ามารับตำแหน่ง พร้อมกับคำมั่นที่จะสร้างรากฐานของสโมสรให้มั่นคง ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้สิ่งต่างๆกำลังดีขึ้น ปีศาจแดงทุ่มเงินไปเป็นจำนวนมากกับดาวรุ่งฝีเท้าดีจากทั่วโลก เพื่อนำมาพัฒนาต่อ จากที่เราได้เห็นกรณีของอามาด ดิยาโรไปจนถึงชาลีแม็กนิว ที่กำลังถล่มประตูเป็นว่าเล่นให้กับทีมชุดเล็ก นอกจากนี้พวกเขายังได้ว่าจ้างหนึ่งในโค้ชเยาวชนที่ถูกชื่นชมว่ามีพรสวรรค์ที่สุดของประเทศ มาดูแลเด็กๆเหล่านั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คอเครนมาพร้อมกับชื่อเสียงที่ไม่เบา เขาเป็นเหมือนดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการโค้ชหลังจากที่เคยทำงานกับทีมชาติอังกฤษชุด U17 มาก่อน แถมเกเรต เซาเกตกุนซือทีมชุดใหญ่ยังเคยพูดถึงว่านี่คือโค้ชหนุ่มที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แถมเมื่อปีที่แล้วเซาเกตยังพูดถึงเขาอีกครั้งว่าอาจพิจารณาให้มาดูแลทีมชุดใหญ่ด้วยซ้ำ ซึ่งแน่นอนว่ามันคงไม่ได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะตอนนี้เจ้าตัวตัดสินใจออกมาทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย มาแทนนิกกี้บัตใช่หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่แฟนบอลปีศาจแดงในโซเชียลกำลังพูดถึงอย่างมาก ซึ่งคำตอบก็คือไม่เชิง เพราะก่อนที่นิกกี้บัตจะลาออก เขาดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาทีมชุดใหญ่มาก่อน และปัจจุบันหลังจากที่ได้มีการปรับโครงสร้างของสโมสร จนเป็นที่มาของการลาออกของนิกกี้บัตตำแหน่งดังกล่าวจึงไม่ได้ยึดโยงอยู่กับแค่คนคนเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ใช่ที่ว่าคอร์เคนจะมารับหน้าที่ที่คล้ายกันมากในการเฝ้าติดตามพัฒนาการของเยาวชน เพื่อเสนอต่อจอห์นเมอร์เชอร์ผู้อำนวยการฟุตบอล ก่อนจะนำเสนอสู่ทีมชุดใหญ่ในลำดับถัดไป บิลสื่อกีฬาชั้นนำของประเทศเยอรมันรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นซื้อเจดอนซานโชปีกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างเป็นทางการแล้ว แต่จำนวนเงินค่าตัวยังห่างจากที่ดอร์ทมุนด์ต้องการอยู่มาก ปีศาจแดงแสดงความสนใจอยากได้ปีกทีมชาติอังกฤษวัย 21 ปีมานานแล้ว และมีรายงานว่าสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วด้วย โดยเหลือแค่เจรจาเรื่องค่าตัวกับเสือเหลืองให้ได้เท่านั้น บิลเผยว่าแมนยูยื่นซื้อซานโชไปที่ 60 ล้านปอนด์แต่ยังไม่ตรงกับที่ดอร์ทมุนด์ต้องการ เพราะทีมดังเมืองเบียร์อยากได้อย่างต่ำที่ 78 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีกต่างหาก ทั้งนี้ซานโชโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับดอร์ทมุนด์จนตกเป็นที่หมายปองจากหลายยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป โดยนอกจากแมนยูแล้วยังมีเชลซี ลิเวอร์พูล เรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลองยื่นข้อเสนอหยอกๆ 10 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อคิแลนทิปเปียแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษแต่ถูกแอตเลติโกมาดริดตอกหน้าหงายกลับมาตามคาด ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอจำนวน 10 ล้านปอนด์เป็นการทาบทามทิปเปียรอบแรกไปแล้วแต่ไม่ผ่านการพิจารณาจากแอตเลติโกมาดริดอย่างไม่ต้องสงสัย ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทิปเปียได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าอยากย้ายกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกและร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย หลังจากที่ย้ายมาประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลาลิก้ากับแอตเลติโกมาดริดเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมา และตอนนี้กำลังเตรียมตัวทำศึกยูโร 2020 แต่อย่างไรก็ตามแอตเลติโกมาดริดได้ตั้งค่าหัวทิปเปียสูงถึง 34 ล้านปอนด์หลังย้ายมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์ในราคา 20 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 แต่ถึงกระนั้นเชื่อว่าค่าตัวของแบ็ก 30 ปีรายนี้จะอยู่ที่ราวๆ 15-20 ล้านปอนด์เท่านั้นเพราะสัญญาของเขาเหลืออยู่แค่ปีสุดท้าย มีรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวสื่อในสเปนระบุว่าเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าสเปน ยอมลดค่าตัวของราฟาเอล วารานเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญลงในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมจากพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวกับราฟาเอล วารานมาตลอดในช่วง 2-3 ปีหลังสุดและในซัมเมอร์นี้พวกเขาต้องการดึงวารานเข้ามายืนในแผงกองหลังเพื่อจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในการไล่ล่าความสำเร็จซีซั่นหน้า มีรายงานว่ามาดริดพร้อมปล่อยเซนเตอร์แบ็กวัย 28 ออกจากทีมทันทีหากไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องสัญญาฉบับใหม่ได้ โดยตั้งค่าตัวอยู่ที่ 70 ล้านยูโรหรือราวๆ 60 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามล่าสุดสื่อสเปนระบุมาดริดจะยอมลดค่าตัวของวารานลงเหลือ 50 ล้านยูโรหรือ 43 ล้านปอนด์เนื่องจากที่พวกเขาต้องการใช้เงินเพื่อเป็นทุนในการเสริมทัพซึ่งเป็นราคาที่แมนยูไนเต็ดยินดีจ่ายเพื่อดึงตัวมาร่วมงานทันที รายงานยังระบุอีกว่าแมนยูพร้อมมอบสัญญาให้ดาวเตะเฟรนช์แมน 12 ล้านยูโรต่อปีหรือประมาณ 10 ล้านปอนด์ต่อปีราวๆ 83,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อีกด้วย หลังโดนคิงส์ลีย์โกมองกับเพเนคิมเพมเพ่สองเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสยิงคำถามว่าปารีสแซงต์แชร์แมงติดต่อหาเขาบ้างหรือไม่นั้นปอป็อกบาก็รีบตอบทันทีว่ามันไม่มีการติดต่อใดๆทั้งนั้นโดยตอนแรกป็อกบากะจะไปแกล้งเพื่อนร่วมทีม2คนดังกล่าวในตอนที่พวกเขาไปออกแถลงข่าวของทัพเลอเบลอ พอป็อกบากองกลางคนเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติฝรั่งเศสปฏิเสธข่าวลือระหว่างเขากับแปแชร์แบบมีอารมณ์ขันด้วยการบอกปฏิเสธข่าวดังกล่าวระหว่างที่โผล่ไปแกล้งเพื่อร่วมทัพทีมชาติฝรั่งเศสที่กำลังพูดอยู่ในงานแถลงข่าว ป็อกบาเหลือสัญญากับแมนยูจนถึงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้เขาตกเป็นข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักตามไปด้วยโดยทีมที่มีข่าวกับเขามากที่สุดในช่วงที่ผ่านมามีทั้งแปแชร์ยูเวนตุสและเรอัลมาดริด ล่าสุดคิงส์ลีย์โกมองกับเพเนลคิมพัมเพ่สองดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสได้รับหน้าที่ให้ออกมาแถลงข่าวของทีมชาติซึ่งจังหวะนั้นป็อกบาแอบมุดมาด้านหลังเพื่อมาแกล้งเพื่อนร่วมทีม2คนและตอนนั้นคิมเพเพ่ก็พูดขึ้นมาว่า เรากำลังพูดเกี่ยวกับปารีสแซงต์แชร์แมงก่อนที่โคมองจะพูดว่าใช่นายเองก็เกิดแถวกรุงปารีสใช่ไหม พอได้ยินดังนั้นป็อกบาก็ตอบว่าก็ใช่แล้วยังไง ซึ่งมันก็ทำให้โคมองรีบถามเลยว่ามีการติดต่อกันบ้างไหมก่อนคิมเพมเพ่จะพูดต่อขึ้นมาอีกว่าตลาดเสริมทัพใกล้เปิดแล้วนะ และโคมองก็ถามซ้ำขึ้นมาอีกว่ามีการติดต่อกันบ้างหรือไม่ ดาวเตะแมนยูไนเต็ดก็รีบตอบทันทีว่าไม่มีก่อนจะเดินออกไปพร้อมกับรอยยิ้ม ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ชื่นชมลุค ชอแบ็กซ้ายหน้าหวานที่กลับมาระเบิดฟอร์มเทพเขย่าวงการลูกหนังได้ในฤดูกาลที่เพิ่งจบไป แถมยังเหมาะสมกับการเป็นเสาหลักให้กับทัพปีศาจแดงอีกด้วย สิ่งที่ทำให้ชอกลับมาระเบิดฟอร์มสุดยอดได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้นอกจากความมั่นใจของเจ้าตัวแล้วนั้น ยังเป็นเพราะเขาได้รับความเชื่อมั่นจากโซชาอย่างเต็มเปี่ยมอีกด้วย ส่วนปัจจัยร่วมอื่นๆก็อาจจะมีเช่นกันเช่นการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตซึ่งอาจเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ส่งผลดีแบบมหาศาลต่อการเตรียมตัวของตัวเองในฐานะนักกีฬาอาชีพ แต่ไม่ว่าเบื้องหลังจะเป็นเช่นไรผลงานเบื้องหน้าของชอก็พิสูจน์อย่างชัดเจนแล้วว่าเขาเก่งมากจริงๆเขามีคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นชัดเจนและความมุ่งมั่นที่แสดงออกมาคือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดต้องการอยู่พอดี เท่าที่เห็นจากตอนที่ฝึกซ้อมและก่อนแข่งขันจริงไม่มีใครเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับการทำงานได้ดีเท่ากับชออีกแล้วในวงการลูกหนังอังกฤษ ซึ่งรวมถึงวิธีการวางตัวการพูดการจากับเพื่อนร่วมทีมคู่แข่งรวมถึงสื่ออื่นๆชอเป็นคนที่ดูเรียบร้อยแต่รู้ว่าจะแสดงออกอย่างไรเพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆซึ่งดูดีทั้งหมด ทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติของคนที่จะเป็นเสาหลักให้ทีมใหญ่ระดับแมนยูอย่างแท้จริง เดวิดเจมส์อดีตนายทวารหงแดงออกโรงสนับสนุนให้ดีนเฮนเดอร์สันก้าวไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูไนเต็ดแทนที่เดวิด เดเคอาที่อยู่กับทีมมานานร่วม 10 ปีแล้ว ผมเชียร์เฮนเดอร์สันขึ้นเป็นมือหนึ่งแมนยูชุดปัจจุบันเต็มที่ อย่าลืมว่าปีนี้เขาอายุ 23 ปีแล้ว และผ่านการพิสูจน์ตัวเองบนพรีเมียร์ลีกมากพอตั้งแต่สมัยอยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนักกับแมนยูเพราะยังมี DKR คอยขวางทางอยู่ แถมสไตล์การเล่นก็แตกต่างจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอย่างสิ้นเชิงแต่ทุกครั้งที่ลงสนามไปก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เฮนเดอร์สันมีพรสวรรค์แฝงอยู่สูงอยู่มากๆ และมันจะถูกขัดเกลาเมื่อถูกลงสนามบ่อยขึ้น เมื่อเทียบกับ DKR ที่อายุมากแล้ว ยังไงก็ดีต่อทีมมากกว่าในระยะยาว เชื่อเถอะว่าไม่มีแฟนบอลคนไหน บอกว่า DKR ห่วยกว่าเฮนเดอร์สันหรอก และประเด็นที่เรากำลังคุยกันอยู่ ก็ไม่ใช่เรื่องว่าใครเก่งกว่ากัน เพียงแต่โซชากำลังสร้างทีมเพื่ออนาคตใช่ไหม ถ้ามีดาวรุ่งที่เก่งพอ มีคุณสมบัติพร้อมอยู่ในมือแล้ว คุณจะไม่ให้โอกาสเด็กมันจริงๆนะหรือ DKR คือตำนานผู้สร้างปรากฏการณ์ผู้พิทักษ์หน้าปากประตูของแมนยูไนเต็ดมาอย่างยาวนาน ผลงานของเขาคือที่สุดของที่สุดจนไม่มีใครเทียบได้ แต่หากโซชามองถึงการสร้างอนาคตเป็นหลัก นี่คือเวลาของเฮนเดอร์สันอย่างแท้จริง พอล อินอดีตดาวเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงเตือนมาแคส แรชฟอร์ดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเขาและการพยายามฝืนลงเล่นที่อาจส่งผลร้ายมากกว่าดี มันจะแย่กว่านี้ถ้าแรชฟอร์ดใจไม่สู้แต่พอเขากระตือรือร้นมากเขาต้องการลงเล่นอยากจะลงสนามเขารักฟุตบอล กูจะเห็นได้ว่าเขาหลงใหลในฟุตบอลจริงๆแต่มันอาจเกิดขึ้นได้เพราะอาจจะจู่ๆเจ็บหนักจนต้องพักยาวหลายเดือน